ครับก็สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นป .สี่ นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องของค่าประมาณการจำนวนเต็มนะครับทีนี้ค่าประมาณการของจำนวนเต็มนั้นนะครับเราก็จะใช้ประมาณการเป็นเลขกลมๆนะครับโดยมีขั้นตอนนะครับอยู่สามขั้นตอนนะครับคือขั้นตอน มี มีขั้นตอนนะครับ สามขั้นตอนนะครับคือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้พิจารณา นะครับ จำนวน นะครับจำนวน นับ นะครับว่า อยู่ ในช่วง ระหว่าง จำนวน จำนวนเต็มใดนะครับจำนวนเต็มใด เช่นนะครับเช่น สิบห้า นะครับเช่นสิบห้า นะครับอยู่ในระหว่างจำนวนเต็ม อยู่ในระหว่างจำนวนเต็ม อ่าสิบกับ ยี่สิบ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีค่าประมาณการมองขั้นตอนนี้ครับว่าสิบห้าจะอยู่ในจำนวนเต็มระหว่างสิบและยี่สิบนะครับขั้นตอนที่สองนะครับ ให้นะครับให้นักเรียนนะครับให้นักเรียน นะครับพิจารณา นะครับ เลขโดด นะครับ เลขโดดนะครับ ในหลักในหลัก ก่อนก่อนหน้า นะครับ นะครับในการเลขหลักก่อนหน้านะครับนับนับจำนวนหลักนะครับโดยเรานับจากเลข อ่าเราจะพิจารณาจากเลข โดดก่อนหน้านะครับก็หมายความว่า หลักหน่วยจะมาก่อนหลักสิบหลักสิบจะมาก่อนหลักร้อยหลักร้อยจะมาก่อนหลักพันหลักพันจะมาก่อนหลักหมื่นหลักหมื่นจะมาก่อนหลักแสนหลักแสนจะมาก่อนหลักล้านนะครับให้พิจารณาจากข้างหลังมาข้างหน้า นะครับเช่น เช่น นะครับเช่น เราจะประมาณ หลักสิบ นะครับเราจะพิจารณา หลักไหนครับ หลักหน่วยนะครับพิจารณาหลักหน่วย ตัวหนังสือครูจะสวยหน่อยนะครับนักเรียนครับ นะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับขั้นตอนที่สามขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ถ้าเลขโดด อยู่ นะครับเลขโดดอยู่ ตั้งแต่ ศูนย์ถึงสี่นะครับให้ ให้ประเมินประมาณนะครับประมาณ นะครับให้ประมาณ น้อยกว่า นะครับน้อยกว่า นะครับเหมือนกันครับถ้าเลขโดด อยู่ตั้งแต่ ห้าถึงเก้านะครับให้ประมาณ มากกว่า นะครับเช่นนะครับเช่น เช่น นะครับ ครูจะแบ่งตัวเลขเป็นสองชุดนะครับคือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เป็นชุดที่ หนึ่งนะครับเลข ห้า หก เจ็ด แปด เก้าจะเป็นชุดที่ ชุดที่สองนะครับทีนี้ นะครับมาดูตัวอย่างการประมาณการ มาดูตัวอย่างการประมาณการนะครับตัวอย่างการประมาณการ นะครับตอนนี้ครูจะประมาณการ เลข ประมาณการ จำนวน เต็ม เต็มสิบ นะครับสมมติว่าครูจะประมาณการจำนวนเต็มสิบ ในเลข ของ นะครับของสิบสี่ เพราะฉะนั้นสิบสี่เราพิจารณาจากข้อแรกครับ พิจารณาจากข้อแรกคือสิบสี่จะอยู่ในช่วงระหว่าง สิบถึง ยี่สิบฉะนั้นนะครับเราจะพิจารณาตรงเลข หลักหลักหน่วยนะครับเลขโดดคือเลขสี่นะครับหลักหน่วยนะครับจะอยู่ในชุดที่ ที่หนึ่งนะครับหลักเลขสี่อยู่ชุดที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะประมาณค่าน้อยกว่านะครับประมาณว่าแสดงว่าสิบสี่นะครับจะมีค่าประมาณเท่ากับ นะครับประมาณเท่ากับ สิบนะครับทีนี้มาดูตัวอย่างตอนต่อไปนะครับตัวอย่างที่สองนะครับเราจะประมาณการจำนวนเต็มร้อยของสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับทีนี้เรามีอีกวิธีหนึ่งนะครับทีนี้เรามีอีกวิธีหนึ่งก็ว่าแสดงว่าเราจะ ประมาณหลักร้อยนะครับให้เราพิจารณาหลัก หลักสิบนะครับแสดงว่า หลักหน่วยไม่ต้องไปสนใจครับหลักหน่วยไม่ต้องไปสนใจหลักหน่วยเราใส่ศูนย์นะครับเก้าจะมีค่าอะไรช่างมันหลักหน่วยเราอย่าไปสนใจตัวเลขนะครับเราใส่ศูนย์แทนหลักหน่วยเลยนะครับทีนี้เรามาพิจารณาหลักสิบหลักสิบนะครับคือเลข เลขเจ็ด เลขเจ็ดจะอยู่ในชุดเลขชุดที่สองนะครับเลขชุดที่สองก็หมายความว่าให้ประมาณการ มากกว่านะครับมากกว่าก็คือเจ็ดเราจะแทนที่ด้วยศูนย์ นะครับแทนที่ด้วยศูนย์นะครับแล้วเราจะบวกหนึ่งข้างหน้า บวกหนึ่งข้างบน นะครับเพราะว่ามันมีเป็นชุดที่สองเราจะใช้วิธีการบวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่งไปบวกกับจำนวนเต็มเต็มร้อยนะครับก็ได้เท่ากับสาม สามร้อยแสดงว่าค่าประมาณการจำนวนเต็มร้อยของสองร้อยเจ็ดสิบเก้านั้นเท่ากับสามร้อยนะครับ นะครับมาดูนะครับมันคล้ายกับอ่าตัวอย่างที่หนึ่งยังไงนะครับก็สองร้อยเจ็ดสิบเก้าอยู่ในระหว่างเลขสองร้อย นะครับ ถึง สามร้อยนะครับก็จะประมาณการเจ็ดอยู่ใน ระหว่างห้าถึงเก้าก็จะประมาณการมากกว่าเท่ากับสามร้อย นะครับก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับทีนี้อีกตัวอย่างนึงนะครับก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดนะครับ เราจะไปดูการ ประมาณการ นะครับจำนวน เต็ม เต็ม หมื่น ของ นะครับของ อ่าหนึ่งล้านสามแสน นะครับก็ประมาณการจำนวนเต็มนะครับหลักหมื่นของจำนวนนับนะครับหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น นะครับห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้านะครับทีนี้วิธีการประมาณการนะครับเราจะใช้วิธีการ ถ้าเราใช้วิธีการอยู่ในช่วงนี้เราจะเขียนตัวเลขยุ่งยากมากนะครับดังนั้นจะมีวิธีการง่ายๆนะครับเราจะ ประมาณการหลัก หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นคือ จำนวนนี้ครับจำนวนห้าหมื่นนะครับจำนวนเลขโดดคือเลขห้านะครับแล้วเราจะพิจารณาว่า เลขก่อนหน้าเลขโดดก่อนหน้าอยู่ในหลักไหนนะครับหมายความว่าเลขเจ็ดอยู่ในหลักไหนนะครับเลขเจ็ดอยู่ในหลัก หลักพันนะครับแสดงว่าหลังจากหลักพันนั้นเราจะเติมศูนย์หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเลขห้า ห้า นะครับเราก็ใส่ศูนย์ห้าสิบเราก็เติมศูนย์นะครับสองร้อยเราก็เติมศูนย์นะครับทีนี้เราพิจารณานะครับเจ็ด เจ็ดอยู่ในเลขชุดที่สองข้างต้นเมื่อกี้นะครับที่เรากล่าวไปข้างต้นนะครับในชุดที่สองเราจะแทนค่าแทนที่เจ็ดด้วยศูนย์ครับ แล้วก็เราจะไปบวกหนึ่ง บวกหนึ่งคือบวกกับใครครับบวกกับห้าคือหลัก อ่าคือหลักหมื่นนะครับห้าบวกหนึ่งก็เท่ากับหกหมื่น นะครับส่วนเลขข้างหน้านะครับสามล้านเออสามแสนนะครับเราไม่ได้ประมาณค่าเขาครับให้กลับคงที่เดิมนะครับหนึ่งล้านเราก็ไม่ได้ประเมินค่าของเขานะครับเราก็กลับที่เดิมแสดงว่า ค่าประมาณการจำนวนเต็มของหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นนะครับของหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้าจะอยู่ที่ประมาณนะครับประมาณ หนึ่งล้าน สามแสนหกหมื่นถ้วนนะครับก็จะมีขั้นตอนนะครับก็แค่นี้นะครับสำหรับงานนะครับเดี๋ยวก็จะส่งผ่านไลน์กลุ่มอีกครั้งนะครับก็สวัสดีนะครับขอให้นักเรียนตั้งใจทำการบ้านส่งด้วยนะครับ